Home ดิฉันเข้าใจอยู่เสมอว่า ทุกๆ ครั้งในการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้เนี่ยทางกพเอง หรือกพรเองก็ตามต้องทำสรุปนะคะไปเสนอท่านนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีให้ทราบว่าผลสัมฤทธิ์การทำ work from home เป็นอย่างไรนะคะท่านถามตัวท่านเองนะคะว่าช่วงตอนโควิดเนี่ยท่านได้รับโอกาสนี้ไหมดิฉันเองอยู่ที่สำนักงานกรตก็ให้โอกาสนี้ work from home กับน้องๆ แต่ฐานะดิฉันเองหัวหน้างานต้องมาทุกวันนะคะมาทุกงานมาทุกวันที่นี่นะคะก็ในคำคำนี้เรารู้ตั้งแต่คำว่า world is flat นี่เราก็เข้าใจ มันมีความเชื่อมโยง มันมีการ ปฏิรูปอุตสาหกรรมครั้งที่4เป็นอย่างนั้นมาถึง Thailand 4.0 ด้วยนะคะ มีเรื่องของ FinTech ทันทดสอบแบบ Sandbox นะคะมีเรื่องของ Big Data นะคะ Internet of Things Digital Economy นะคะมีเรื่องของ SDG ของทาง UN มีหลายๆเรื่องนะคะแล้วเราก็เจอความท้าทายอันใหม่ของเราคือเรื่องของ climate change แล้วก็ aging society ภาพเหล่านี้ค่ะอยากชวนท่านที่เป็นหัวหน้างานนะคะชวนท่านที่จะเป็นหัวหน้างานต้องคิดตามละค่ะ นะคะเป็นปัจจัยแวดล้อมภายนอกที่จะเข้ามากระตุ้นให้เราคิดในส่วนที่เรียกของความเปลี่ยนแปลงในส่วนนี้นะคะ แล้วก็ในการวางแผนในการทำงานรองรับอย่างนี้ได้อย่างไรนะคะ คำนี้ค่ะ new normal นะคะเราได้ยินบ่อยครั้งมากนะคะในส่วนของโควิดมา ก็ ดิฉันถามท่าน ผู้ที่เข้ารับ การอบรมครั้งนี้ว่า ท่านมองเรื่องนี้อย่างไร ท่านจะเปลี่ยนแปลงการทำงานของท่านอย่างไรไหม นะคะท่านจะชวนทีมงานท่านคิด ว่าจะส่งมอบสิ่งใหม่ๆให้กับองค์กรอย่างไรให้กับพี่น้องประชาชนอย่างไร นะคะ คำนี้ดิฉันเองได้ยินคำนี้และดิฉันก็พูดแต่ตอนต้นแล้ว ว่ามันจะมีคำเป็นคู่แฝดตอนนี้คือ the next normal นะคะ จริงๆต้องเรียนอย่างนี้ค่ะว่า ดิฉันเองก็หยิบยกตัวอย่างใกล้ชิดที่สุดในวันนี้ของที่ฉันอยู่คือสำนักงานกรตนะคะ เราอยู่ในภาคการเงิน มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะคะเรื่องของ speed นะคะในส่วนนี้ดิฉันก็ต้องชวนทีมงานคิดดิฉันบอกแล้วนะคะเป็นหัวหน้างานคิดคนเดียวไม่ได้นะคะท่านต้องช่วยกันคิด สิ่งที่เราทำแผนเอาไว้เนี่ยนะคะ สรุปไปตั้งแต่ตอนต้นปี มันยังเป็นสิ่งที่เป็นปัจจุบันอยู่หรือไม่อย่างไรนะคะกับโลกโควิดที่จะมานะคะ ก็จะเห็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงอยู่พอสมควรทีเดียวแล้วค่ะในส่วนนี้นะคะก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อยากให้ท่านเข้าใจก่อนนะคะว่าเราทำอะไรแบบเดิมๆคงไม่ได้แล้วนะคะ เราเป็นคนยึดมั่นถือมั่นในแผนเดิมๆนะคะก็จริงๆแล้วเนี่ยโดยหลักก็คงทำได้แต่ท่านจะต้องเอาสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นปรากฏการณ์ใหม่เข้ามาแล้วก็คิดตอบโจทย์ตรงส่วนนี้ว่าและจะทำอย่างไรให้ตอบรับในส่วนของ New Normal นี้ได้นะคะ ดิฉันเข้าใจว่าในส่วนภาครัฐบาลเองก็มอบโจทย์นี้ค่ะไปให้ส่วนราชการทุกส่วนนะคะ ดูว่า New Normal เนี้ยเราจะทำให้ประเทศไทยเรามีความเข้มแข็ง มากขึ้นอย่างไรในส่วนนี้นะคะก็ชวนท่านคิดนะคะคิดก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะพูดว่าแล้วเราจะดูแลในการบริหารจัดการนี้อย่างไรนะคะ อีกคำหนึ่งค่ะ นะคะดิฉันเองต้องเรียนว่ารูปนี้ก็เป็นรูปเดิมเป็นเรียกว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าเป็นความเป็นจริง นะคะอยากชวนท่านคิดจริงๆนะคะว่าวันนี้เป็นโลกของวูค่า ต้องเรียนนะคะไม่ใช่คำนี้ไม่ใช่อยู่ในภาคเศรษฐกิจอย่างเดียวนะคะ เป็นในทุกกิจกรรมในทุกองค์กรนะคะภาครัฐเราก็ชวนท่านคิดได้นะคะ วูค่าเนี่ยเป็นตัวแทนของคำสี่คำ volatile uncertain complex ambiguous ท่านถามตัวท่านเลยค่ะ ว่าในงานของท่านเนี่ยสี่คำนี้มีความหมายมากน้อยอย่างไรแค่ไหน ดิฉันบอกตรงๆนะคะทุกๆงาน จะเจอความท้าทายในสี่คำนี้อย่างตลอดเวลา นะคะ เอาให้ชัดๆคือความผันผวน ความไม่แน่นอน ความซับซ้อนและความกำกวมหรือไม่ชัดเจน มันเป็นความท้าทายมากของหัวหน้างานแล้วก็ของทุกๆคนในทีมงานนะคะแล้วของทุกๆองค์กรทุกๆภาคส่วนของเศรษฐกิจทุกๆภาคส่วน ของประเทศแหละค่ะ ว่าโลก ไม่ได้นิ่งอยู่ตลอดเวลา แต่มันจะมีปัจจัยหลายเรื่องนะคะที่นำประเด็น4ประเด็นนี้มาให้ท่านขบคิด และท่านฐานะเป็นหัวหน้างานเป็นผู้บังคับบัญชาท่านจะบริหารจัดการ ในประเด็นของความเป็นโลก New Normal เป็นโลกของ VUCA ได้อย่างไร ในการทำแผนของสำนักงานก.ล.ต.นะคะดิฉันเองเมื่อตอนปลายปีที่แล้วนะคะก็นำผู้บริหารของสำนักงานออกนอกพื้นที่เป็นครั้งแรก นะคะไปทำแผนดิฉันจำได้ว่าเป็นจังหวัดน่านนะคะ เราไปถอดรหัส ว่าเราจะทำให้ในการทำแผนนะคะของสำนักงานก.ล.ต.เนี่ยในการพัฒนาตลาดทุนไทยเนี่ยให้มีความสามารถในการแข่งขันนะคะให้เป็นตลาดที่สามารถ ระดมทุนได้ในกรอบของที่กว้างขวางขึ้นแล้วก็ทำให้ ผู้ลงทุนเข้าถึงได้นะคะในส่วนของ financial inclusion อย่างไร ก็พวกเราก็ตั้งโจทย์แล้วค่ะว่าเราจะไปตอบโจทย์ ของ VUCA World ได้อย่างไร นะคะก็จริงๆแล้วก็อยากจะชวนคิดละค่ะฉันก็พาผู้บริหารทั้งหมดไป 30 กว่าท่านไปทำโจทย์นี้นะคะแล้วก็ ทำแผน ชุดใหญ่แล้วก็มาหาประเด็นเล็กๆย่อยๆขึ้นไปนะคะ สิ่งหนึ่งที่ดิฉัน ต้องพูดถึง นะคะในแผนของสำนักงานก.ล.ต.เนี่ยเรามีส่วนใหม่ขึ้นมานอกเหนือจากส่วนของงานแล้วนะคะ เรามีส่วนใหม่ของเรียกว่าองค์กรเข้มแข็งนะคะดิฉันก็ชวน เพื่อนผู้บริหารของฉันคิดกันไปว่าในส่วนนี้เองเนี่ยเราจะทำให้ managerial นะคะในระดับ manager เนี่ยนะคะมาทำให้องค์กรนี้เข้มแข็งอย่างไรนะคะ เราก็มีคำ ง่ายๆคำว่า design ในส่วนของการเป็นผู้บริหารอันหนึ่งคือดิฉันเองต้องเรียกว่าต้องเน้นเรื่องของการมี delegation กับ communication ที่พูดถึงสิ่งนั้นนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่หนีไม่พ้นละค่ะคือเรื่องของการคิดในเชิงเรียกว่ากรอบของการเป็น proactive ในส่วนนี้นะคะเพราะว่าในสี่คำนี้ถ้าท่าน ไม่ได้คิดไปข้างหน้าหรือมองไป looking forward แล้วเนี่ยท่านอาจจะอยู่ ตามเหตุการณ์ไม่ทันหรือก้าวแก้ปัญหาสถานการณ์ไม่ทันในส่วนนี้นะคะก็เรียนอีกครั้งนะคะว่าดิฉันย้ำนะคะว่าท่านผู้บริหารทุกท่านหรือท่านว่าที่ทั้งหลายเนี่ยควรจะเข้าใจนะคะบริบทของ การปัจจัยภายนอกที่เกี่ยวข้องนะคะ ปัจจัยภายนอกที่ฉันพูดถึงในส่วนที่เกิดขึ้นของต่างประเทศด้วยนะคะ ว่ามันเป็นประเด็นของ VUCA World นี้แหละค่ะ วันนี้เขามีคำอีกคำหนึ่งขึ้นมาแต่ก็ยังเป็นพื้นฐานแล้วค่ะ VUCA World VUCA Plus คือตัวบวกคือพูดถึงอัตราความเรียกว่ารุนแรงของเรื่องใน VUCA เนี่ยมันมีมากขึ้น นะคะ คำนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่มุท่านเอาไปใช้ในการทำเป้าหมายทำแผนหรือชวนระดมสมองกับทีมงานท่านเนี่ยดิฉันชวนให้ท่านหยิบคำนี้นะคะ ไปร่วมกันหาคำตอบในเนื้องานของท่านนะคะ ค่ะ ชิ้นนี้ เอาพูดตรงๆไม่มีใครที่จะเรียกว่าไม่ได้ยินอีกแล้วนะคะ ชิ้นนี้นะคะคำว่า disruption เนี่ยนะคะมาทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะการทำงานเปลี่ยนแปลงของรูปแบบต่างๆนะคะ วันนี้ก็ดิฉันพูดอีกเหมือนกันว่าโควิด -19 เนี่ยทำให้ Digital Disruption เกิดขึ้นได้อย่างแท้จริงแล้วก็เร็วกว่าที่คิด นะคะดิฉันเองก็ต้องขอบคุณดิฉันจะทำงานที่ก.ล.ต.ต้องการงบประมาณอะไรหรือทำงานอะไรที่เร่งๆเนี่ยนะคะดิฉันก็จะใช้ในส่วนนี้มาเป็นตัวบอกว่ามันต้องทำให้เกิดขึ้นจริง นะคะ Digital Transformation หรือ Disruption ในส่วนนี้นะคะเป็น a must นะคะท่าน a must ในทุกระดับของการเป็นหัวหน้างานนะคะ วันนี้ถามตัวท่านเองสิคะดิฉันเพิ่งไปฟังเพื่อนๆบรรยายมาทราบว่าประเทศไทยเนี่ยเรามีอินเทอร์เน็ตให้ทุกคนไปทั่วประเทศแล้ว คนไทยเนี่ยได้ใช้อินเทอร์เน็ตหรือดิจิทัลเนี่ย จำนวนพอสมควรนะคะดิฉันจำไม่ผิดตัวเลขเนาะ ถ้ามือถือเนี่ยประมาณประชากรไทยเนี่ย คนไทย50ล้านคนมีมือถือ อย่างน้อย1เครื่องแล้วล่ะค่ะ นะคะแล้วการใช้อินเทอร์เน็ตของคนไทยเนี่ยก็ติดอันดับของโลกนะคะในส่วนนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นการง่ายอย่างมากละค่ะวันนี้จะต้องใช้ในส่วนของอินเทอร์เน็ตอย่างไรล่าสุดดิฉันก็ดีใจแล้วก็ชื่นชมในการทำงานของภาครัฐนะคะ เราเป็นประเทศระดับต้นๆของโลกนะคะที่ ในส่วนของหยิบยื่นการ บริการภาคประชาชนโดยผ่านดิจิทัลนี้ได้นะคะก็เป็นสิ่งหนึ่งที่น่าภูมิใจร่วมกันนะคะว่าภาครัฐเนี่ยเราปรับตัวได้อย่างเร็วในส่วนนี้ค่ะ ก็เป็นภาพนะที่ให้เห็นถามอีกแล้วค่ะ การเป็น manager เนี่ยถ้าท่านได้รับโจทย์ไปว่าท่านจะใช้ดิจิทัลเนี่ยมาบริหารจัดการของงานของท่านให้มีประสิทธิภาพ ประสิทธิผลได้อย่างไร ท่านต้องมีคำตอบนะคะว่าท่านจะเอาดิจิทัลเนี่ยเข้ามาเป็นตัวช่วยนะดิฉันบอกเป็นตัวช่วยเนี่ยได้อย่างไรในส่วนนี้นะคะ ดิฉันก็นำไปสู่โจทย์ <coughs> วันนี้ถ้าเราเป็น manager เป็นหัวหน้างานผู้บังคับบัญชาเนี่ย ถ้าเราไม่รู้จักในโลกของเป็นปัจจุบันและอนาคตที่เต็มไปด้วยดิจิทัลดิฉันคิดว่าเราอาจจะไม่ทันสมัยพอแล้วนะคะ เราไม่ใช่โลกอนาล็อกอีกต่อไปนะคะ ที่จริง wave แรกเนี่ยเกิดขึ้นมาจากการมีดิจิทัล wave 2ก็ใช้อินเทอร์เน็ต wave 3คือโซเชียลมีเดียท่านเห็นไหมคะและ wave 4คือ mobile วันนี้พลังของตัวโซเชียลมีเดียเองหรือพลังของในส่วนของอินเทอร์เน็ตเนี่ย ทำให้เกิดขึ้น ข้อมูลต่างๆเนี่ยแพร่หลายไปได้อย่างรวดเร็วไปทั้งโลกนะคะในปุ่มเดียวนี่แหละนะคะเพราะฉะนั้นก็อยากจะชวนคิดค่ะ ว่าเราจะใช้ประโยชน์นะคะและขณะเดียวกันเราต้องใช้ในส่วนของความระมัดระวังเนี่ยในส่วนนี้ อย่างไร ตัวดิจิทัลเนี่ยมีทั้งข้อดีและก็มีข้อที่น่าระมัดระวังนะคะเพราะฉะนั้นในสิ่งหนึ่งที่เราพูดถึงกันวันนี้เนี่ย คือเรื่องของการรักษาความปลอดภัยของระบบไซเบอร์ด้วยและก็ที่สำคัญสุดคือข้อมูล ของบุคคลด้วยนะคะดิฉันก็จะเรียนให้ท่านเข้าใจเลยนะว่าวันนี้ ที่เราทำงานกันวันนี้เนี่ยมันเปลี่ยนรูปแบบ ไปเยอะแล้ว นะคะ ดิฉันเองทำงานวันนี้ถูกท่านผู้ใหญ่ถาม รูปแบบที่เป็นปกติ traditional เป็นแบบนี้ แล้วคุณเนี่ยจะเปลี่ยนรูปแบบของการทำงานของคุณเนี่ยไปรองรับกับโลก ในปัจจุบันที่เป็น new normal นะคะเป็นโลก ภายใต้ digital disruption อย่างไร นะคะก็เป็นความท้าทายที่เราต้องคิดไปอยู่เรื่อยๆนะคะ ดิฉันยังชวนเพื่อนๆที่ทำงานนี้คิดเลยว่า แผนที่เราร่างมา 3 ปีเนี่ย นะคะจริงๆแล้วเนี่ยต้องทบทวนทุกครึ่งปีแล้วล่ะค่ะ ยิ่งโควิดมาเนี่ยต้องทบทวนอย่างเร็วนะคะอย่าลืมนะคะความเป็นหัวหน้างานเนี่ยคือเรื่องของการกำหนดเป้าหมายท่านก็ต้องชวนทีมงานคิดแล้วท่านก็ไปชวนทั้งองค์กรคิดว่าเป้าหมายที่เราเคยพูดกันเนี่ย มันยังเป็นปัจจุบันแค่ไหนอย่างไรนะคะ อีกอันนึงค่ะชิ้นนี้ดิฉันก็ไปหยิบมาให้ดูนะคะว่าในส่วนของการที่จะ เราอยู่ในส่วนของการที่ภายใต้ Digital Disruption ได้เนี่ยคือ มีอย่างไรบ้างนะคะเขาก็ไปคัดมาให้เห็นว่าอย่างน้อยเนี่ยต้องมี 10 ปัจจัยหรือ 10 ทักษะหรือการเข้าใจ นะคะดิฉันก็อยากจะชวนท่านมองเห็นในเรื่องนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ย มีอีกภาพหนึ่งนะคะที่ท่านไปเห็นมาเมื่อวานที่ไปร่วมงานบรรยายกันมาเนี่ย นะคะบริษัทที่ปรึกษา McKinsey เขาบอกว่าสิ่งหนึ่งดิฉันก็ถูกถามเหมือนกันว่าในส่วนของการเป็น managerial เป็น manager เนี่ย เราจะเข้าไปสู่ใน Digital Disruption ได้สำเร็จผลอย่างไรอะไรคือเป็นข้อจำกัดหรืออุปสรรค ก็ มาจาก mindset กับ culture ล่ะค่ะในส่วนนี้นะคะก็บางครั้งบางคราวคนก็คุ้นชินในสิ่งที่เราทำอยู่ แต่ก็วันนี้ต้องเข้าใจแล้วหัวหน้างานต้องชวนทีมงานคิดแล้วล่ะค่ะว่าอยู่เหมือนเดิมไม่ได้นะคะอันนี้ภาพนี้ดิฉันก็ไม่ได้ลงรายละเอียดนะคะ <coughs> เดี๋ยวเราจะไปพูดกัน <coughs> อีกทีหนึ่งนะคะว่าเป็นอย่างไร ค่ะ อันนี้ก็เป็นหนังสือที่ฉันขออนุญาตหยิบขึ้นมาดิฉันจำได้เมื่อ 4-5 ปีที่ไปบรรยายที่หลักสูตรนบสดิฉันก็หยิบเล่มนี้มานะคะยังเป็น ความที่เป็นความจริงอยู่นะคะของท่านอาจารย์ดร.สุวิทย์เมสินทรีย์นะคะท่านรัฐมนตรีสุวิทย์เมสินทรีย์ ในโลกเปลี่ยนไทยปรับเดี๋ยวท่านล่าสุดท่านก็ออกหนังสือเล่มมาใหม่ <coughs> ท่านก็กล่าวไว้ว่าศตวรรษที่ 21 ต่างจากศตวรรษที่ 20 คืออยู่ในโลก New Normal ท่านเห็นไหมคะว่าท่านดร.สุวิทย์เมสินทรีย์ท่านใช้คำนี้ มาเป็นเกือบ 10 ปีแล้วมั้งคะหนังสือเล่มนี้ท่านออกมานานแล้วนะคะเห็นไหมฮะท่านก็อยู่ในกระแสที่มองไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วคือเป็นโลกภาวะปกติใหม่ New Normal เนี่ยที่เป็นระดับของความซับซ้อนความไม่แน่นอนที่มีมากขึ้นท่านเห็นไหมคะความซับซ้อนความไม่แน่นอนเนี่ยดิฉันนำเสนอในคำของว่า VUCA นะคะมีจังหวะจากโคนของการเปลี่ยนแปลงที่หนักหน่วงรุนแรงในความถี่และความรวดเร็วที่เพิ่มขึ้น อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งเป็น statement นะคะที่มีความเป็นจริงอยู่มาตลอดเวลาเลย ถัดมาค่ะท่านดร.สุวิทย์ท่านก็พูดอีกเหมือนกันว่าสังคมที่ตั้งอยู่บนความยุติธรรมธรรมาภิบาลและความเสมอภาคเป็นรากฐานที่สำคัญนะคะอันนี้ฉันก็ขออนุญาต <coughs> นำสิ่งดีๆหนังสือเล่มนี้ของท่านดร.สุวิทย์เมสินทรีมาเล่าสู่กันฟัง แต่ <coughs> ย้ำให้เห็นนะคะคำว่า New Normal เนี่ยไม่ได้เพิ่งมาเกิดขึ้นตอนโควิดนะคะ หนังสือเล่มนี้ของดร.สุวิทย์ท่านรัฐมนตรีสุวิทย์เมสินทรีท่านได้กล่าวไว้อย่างชัดเจนนะคะ ท่านก็กล่าวไปอีกเหมือนกันนะคะท่านก็ใช้เรื่องนี้ มา ในส่วนของงานของฉันด้วย นะคะคุณภาพของคนท่านก็ถอดรหัสเป็นฟังก์ชันของความสามารถคุณธรรมและจริยธรรม เปลี่ยนจาก Detroit Model นะคะซึ่งเป็นระบบของสายพานไปสู่ Hollywood Model เป็นสังคมการเรียนรู้ และปัจจุบันเล่มนี้เป็นเล่มล่าสุดดิฉันเชื่อว่าทุกท่านได้มีโอกาสอ่านแล้วค่ะ นะคะท่านก็ใช้คำชื่อของหนังสือเล่มเดิมนี่แหละค่ะนะคะชื่อเดิมของท่านคือโลกเปลี่ยนคนปรับแต่ท่านก็เพิ่มนะคะในส่วนของหลุดจากกับดัก นะคะขยันสู่ความยั่งยืน นะคะเพราะเราก็เป้าหมายของ ยุทธศาสตร์ชาติ มั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนนะคะแล้วก็เป็นเป้าหมายของ UNSDG ด้วยนะคะ ในเล่มนี้เองดิฉันเชื่อชวนท่านอ่านนะคะว่าท่านก็หยิบยกว่าเราจะมี ความเป็นอยู่ หลังโลกโควิดอย่างไรนะคะ เป็นหนังสือที่ดิฉันอ่านแล้วก็ต้องเรียกว่า เติมความรู้ดิฉันให้สมบูรณ์จริงๆนะคะแล้วก็เตรียมความพร้อมของดิฉันด้วยอีกเหมือนกัน ดิฉันก็ขออนุญาตนะคะให้ทุกคนเป็นผู้บริหารของดิฉันเนี่ย30 กว่าชีวิตระดับผู้บริหารตั้งแต่ผอ.ขึ้นไป ชวนเขาอ่านเล่มนี้แล้วค่ะ นะคะดิฉันก็อยากจะขออนุญาตเรียนว่า มีความสำคัญมากนะคะเตรียมความพร้อมเราให้ไปสู่โลก New Normal จริงๆค่ะ